อยากทำให้เธอได้รู้ ความปวดร้าวมันเป็นเช่นไร ต้องทนนานเท่าไรมันจะลบเลือน
นะลุงอยู่ไหนเนี่ยนะลุงนี่นี่
อะไร
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรเรื่องอะไร โดนด่าเรื่องอะไรใครเรียกไปด่าด่าเรื่องอะไร
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกก็คุณสมสุภางดิมาตอบว่าคุณพิชบา เรื่องที่คุณวีเนี่ยไปนอนค้างที่เนี่ยสองวันสองคืนยังไงแล้วนะ
ก็สมควรที่คุณสมสุภางมาทวงสิทธิ์ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณวีอยู่หรอกแหมเขามีอะไรอะไรกันมาตั้งนานแล้วเนาะแต่ทางนี้สิไม่รู้โผล่พรวดมาจากไหนโอ้ยนี่นี่นี่
แต่ข้าก็เห็นใจทางคุณชิดชบาเหมือนกันนะ บ้านช่องใหญ่โตเป็นร้อยร้อยล้านอย่างเงี้ยใครจะทิ้งไปได้ง่ายๆ
คุณสมสุภางกลับมาหรือยังเธอคงด่าด่าด่าว่าว่าว่าอย่าเลยใช่ไหม
เรื่องนั้นนะน้าไม่ต้องห่วงเลย คุณชิดชบานะขนาดคุณวีเนี่ยยังไม่ลองลดลาวาศอกให้เลย นับภาษาอะไรกับคุณสมสุภางป่านนี้นะก็คงจะแม่คะแม่คะช่วยหนูด้วยค่ะแม่อย่างเงี้ยป้านึกออกไหม
ทำเหมือนนะ
สมสุภาง เป็นอะไรลูกก็ไหนลูกบอกแม่ว่าจะไปหาปัทวีที่บ้านหลังนั้นไง นี่หนูคงจะ
นางชิดชบา
แล้วไง ก็ไหนหนูบอกแม่ว่า ผู้หญิงบำเรอของปัทวีเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในสายตาหนูไม่ใช่เหรอ แม่เคยเตือนหนูแล้วนะ หนูก็ยังเห็นดีเห็นงามไปกับการกระทำของเขา ปัทวีเนี่ยเขาจะคืนหรือไม่คืนบ้านหลังนั้นก็ได้บอกขายก็มีคนตะครุบ แต่นี่อะไรคะเล่นขายของอะไรกันเนี่ย
หนูเชื่อใจวีค่ะ
เชื่อใจเขา แล้วมาร้องไห้อย่างนี้ทำไมฮะ ไป ไปบ้านหม่อมจรัสเรืองกันลูกไป
แม่คะ หนูจะรอวีค่ะ
ตามใจ นี่ ถ้าแม่รู้แต่แรกว่าหนูรักกับปัทวีแล้วจะต้องมีชีวิตที่ยุ่งยากแบบนี้แม่จะไม่ยอมให้รักกันเด็ดขาดเลยนะ ไปไหนมาไหนคนเขาก็มองเราอย่างกับตัวประหลาด
วี วีเหรอคะ
ผมชนะก๊อฟมาได้ตั๋วไปเที่ยวยุโรปสองที่
คุณพนันมาเหรอคะ
มันก็แค่ทำให้เกมมีรสชาติแหละ แล้วผมก็ชนะ เราจะไปเที่ยวยุโรปกัน
ยุโรป
ปารีส
อ้าว ฟื้นแล้วเหรอคะคุณ เป็นยังไงบ้างคะ
คุณ
ฉันชื่อแพรวาค่ะ เป็นหมอจิตเวช คุณเป็นยังไงบ้างคะคุณธวัชพงศ์ ขอโทษด้วยนะคะที่ต้องค้นกระเป๋าของคุณ คือไม่งั้นฉันจะแจ้งญาติของคุณไม่ได้นะคะ
พวกมันซ้อมผมครับ มันต้องการให้ผมเลิกยุ่งกับข่าวนั่น
ข่าวอะไรคะ
ข่าวให้คุณปัทวีชนะพนันครับ จนทำให้คนฆ่าตัวตาย
ปัทวี
ไปไหนมา
เดินเล่น ว่างงาน ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ
ถึงผมจะไม่ใช่เพื่อนที่ดีนักนะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเพื่อนใช่เหรอ
ฉันไม่ได้หวังอะไรจากคนรอบข้างนี้มานานแล้ว
ผมทำให้โลกทัศน์ของคุณดูเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ เลวที่สุด
คุณไปพบคุณชายรุณรงค์มาหรือเปล่า
ทำไม ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันต้องไปพบเขาอะ
เขาเป็นคนที่น่าพบไม่ใช่เหรอ หรือไง คุณไม่คิดอย่างนั้น
ก็คิดถูกแล้วนี่ แต่ของแบบนี้นะมันขึ้นอยู่กับที่เวลาและโอกาส ตราบใดที่คุณยังไม่ตัดแขนขาฉันฉันก็มีสิทธิ์ที่ฉันจะเดินไปพบคนทั้งโลกนี้ได้ ดูเหมือนว่าเรายังไม่มีข้อตกลงเรื่องสิทธิส่วนตัวกันบางประการ ไม่ใช่เหรอคะ คุณปัทวี
ใช่ คุณมีสิทธิ์ แต่มันต้องอยู่ในขอบข่ายที่ผมเป็นคนกำหนด คุณเป็นสินค้า และผมเป็นเจ้าของ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาใช้สินค้าที่ผมเป็นคนจ่ายเงินครอบครอง
คุณ
อ๋อ อาทิตย์หน้าผมจะไปยุโรป แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรก็ได้ตามต้องการนะ ช่างเถอะ ผมเหลือเวลาตั้งอาทิตย์หนึ่ง ที่ผมจะคิดว่า ผมจะทำยังไงนางบำเรออย่างคุณ
ไอ้ขยะ ฉันก็อยากได้บ้านของฉันคืน แล้วฉันต้องเอาชีวิตของฉันคืนกลับมาให้ได้
เรากำลังจะไปยุโรป ไปปารีสที่แสนจะโรแมนติก วีเขาชนะพนันกอล์ฟมาได้น่ะก็เลยได้ตั๋วเครื่องบินชั้น First Class มาสองที่
แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เจอคุณปัทวีเขาสักที
วีเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะ เขาทำงานหนัก แล้วเขาก็ยัง ใช้ชีวิตปกติทั่วไปอ่ะ เขาไม่เคยพูดถึงฝันร้ายนั้นอีกเลย
เธอแน่ใจเหรอว่าคุณปัทวีเขาหลุดมาจากฝันร้ายแล้วจริงๆ
แกจะเลิกก็ได้นะวัดพี่ไม่ว่าหรอก แต่ถ้าแกเดินหน้า พี่เอาด้วย
อ้าว คนไข้หายไปไหน
คนไข้ออกไปตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะคุณหมอ
คุณแม่ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมจะเดินทางไปยุโรปนะครับ
อ๋อ ไปนานแค่ไหนละลูกแม่จะได้ให้เด็กจัดกระเป๋าให้
ผมไปแค่สองอาทิตย์เองครับ
เออแล้วจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมท่านหญิงวลัยไหมลูก
อันนี้ผมไม่รับปากนะครับ แต่ถ้ามีเวลาผมจะไปให้ได้ครับ
เดี๋ยวคุณหญิงเถาเครือเขาจะมาคุยกับแม่ที่บ้าน พูดถึงคุณหญิงเถาเครือเนี่ยนะ แม่ว่าเขาดูไม่ปลื้มลูกเขยเขาสักเท่าไหร่
แต่ว่าคุณปัทวีเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสามสิบเลย แต่ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยมักจะมีข้อเสีย
ข้อเสียอะไรครับ
ทะนงตัวมากเกินไป คนพวกนี้มักจะใช้ชีวิตอย่างประมาทมีพลาดได้ทุกเวลา ก็น่าเห็นใจคุณเถาเครือเขานะเพราะเขาเป็นแม่
ลูกสาวคุณชิดชง ต้องกลายเป็นนางบำเรอคุณปัทวี นี่เขาปล้นทั้งพ่อทั้งลูกทั้งตระกูลเลยเหรอ
นั่นไง ลูกสาวของชิดชงกลายเป็นของเล่นของปัทวี โดยเงื่อนไขที่เขาหลอกว่าจะคืนบ้าน
แกต้องทำให้ชิดชบาเห็นว่าไอ้ปัทวี เป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ และบางที เราอาจจะใช้ชิดชบา ฆ่ามัน
ว้ายเฮ้ยเฮ้ย
นี่คุณควรจะแต่งกายให้มันเหมาะสมหน่อยนะรู้ไหมว่าภัยทางเพศเกิดจากอะไร
ก็เกิดจากผู้ชายหน้ามืดมากๆที่ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอในเรื่องของผู้หญิงเนี่ย
ไม่ใช่หรอก เกิดจากผู้หญิงแต่งตัวยั่วยุต่างหาก นี่ไปวิ่งออกกำลังกายหรือไปยั่วผู้ชายมา
คุณ
คุณของเล่นของผม จับหันซ้ายหันขวาเมื่อไหร่ก็ได้ ผมเบื่อเมื่อไหร่ จะวางคุณไว้เฉยๆ
เราจะไปยุโรปกันค่ะ ทันทีที่วีเคลียร์งานได้เนี่ยเราจะบินไปทันที
แล้วลูกจะแก้ตัวยังไงฮะถ้าเกิดมีคนถามแม่ว่าลูกไปฮันนีมูนหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นยากเลยค่ะคุณแม่ก็บอกว่าไปทัวร์ยุโรปกับคู่หมายนะสิคะ
คงจะโดนวิพากษ์วิจารณ์กันให้แซ่ดเลยล่ะ พวกไฮโซไฮซอช่างสงสัยเนี่ยคงจะคันปากกันยี่ อืมเออแล้วชิชบาล่ะ
ผู้หญิงอย่างชิชบาเนี่ย คนละระดับกับหนูค่ะ หนูเป็นคู่หมาย วีเขาเอาไว้บนหิ้ง ส่วนชิชบาเนี่ย เป็นนางบำเรอ วีเขาเอาไว้ในห้องค่ะ
สี่ทุ่มแล้วคุณไม่กลับอีกเหรอ
แล้วคุณปัทวีล่ะคะ
เหลือแป๊บนึงผมกลับแล้ว
ค่ะ
นี่คุณ จะไปจะมาช่วยบอกกันก่อนได้ไหม ถึงฉันจะเป็นแค่นางบำเรอนะ คุณเองก็ควรจะมีมารยาทที่ฉันบ้าง
ไม่ได้ตั้งใจมา
ไม่ตั้งใจมา แล้วมาทำไม ทำไมไม่กลับบ้านไปล่ะ
ผมคง คงรู้สึกอยากกลับบ้าน ไม่มีบ้าน
คุณไม่เข้าใจความหมายคำว่าบ้านหรอก บ้านมันไม่ใช่สิ่งก่อสร้างแต่มันมีเรื่องราวของคนรักกันไอ้ที่เรียกว่าครอบครัวน่ะ
คุณทำอวดรู้นะ คุณมันก็แค่เด็กเมื่อวันซืน ถูกเลี้ยงมาเหมือนตุ๊กตาคุณจะคิดว่าความหมายของความสุขสบายของคุณ มันคือความหมายของครอบครัว คุณรู้ไหม ว่าครอบครัวเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้าง มันประกอบด้วยความสุข ความทุกข์ การสูญเสีย และการพลัดพราก พวกคุณเคยรู้บ้างไหม
ทำไมฉันจะไม่รู้จัก แกไง แกทำให้ฉันทุกข์สูญเสียแล้วก็พลัดพราก เพราะแกไงแก ไอ้ ไอ้จิ้งจอกเจ้าเล่ห์
เล่าให้ชายเอี่ยวฟังเลยล่ะ ว่าคู่หมายของหนูโสมสุพางเนี่ยเขาเป็นนักพนัน เขายังหนุ่มยังแน่น คิดแล้วก็น่าสังเวชนะคุณชิดชงเนี่ยต้องมาสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะคนรุ่นลูกแท้ๆ
ถึงก็ต้องฆ่าตัวตายเลยเหรอครับ
คนที่ผีพนันเข้าสิงอะนะลูกขายได้ทุกอย่างเพื่อเกมพนัน เขาตายนะเขาสบายไปแต่คนที่อยู่ข้างหลังสิต้องมานั่งไถ่บาป รู้ไหมว่าลูกสาวคุณชิดชงเนี่ย ต้องยอมขายตัวเป็นทาสเพื่อไถ่บาปหนี้พนัน
และลูกสาวเขาชื่ออะไรล่ะครับ
ชิดชบา
นั่นใครอีกคนหนึ่งนะ
คุณชายอรุณรงค์
แปลกใจใช่ไหมครับที่วันนี้ผมมารบกวนคุณถึงที่ ถ้าผมจะจอดรถตรงนี้ ผมจะขวางทางใครไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าคุณชายจะอยู่ไม่นานคุณชายแค่แวะมาทักทายไม่ใช่เหรอคะ
เกรงว่าวันนี้จะอยู่นานนะครับ
งั้นเชิญข้างในดีกว่าค่ะ คุณชายอรุณรงค์มาทำอะไรแถวนี้ล่ะคะ
พอดีเมื่อเช้าผมมาออกกำลังกายนะครับ กะว่าจะวิ่งลดน้ำหนัก แต่ผมกลัวว่าน้ำหนักมันจะหาย ผมก็เลยทานข้าวเพิ่มมาอีกหนึ่งจาน แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ
อืม